สวัสดีครับท่านผู้ชมนะผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ กล่อง control นะครับตู้ control นะครับควบคุมปั๊ม submerse นะครับ DC นะครับยี่ห้อ Rhino นะครับผมขนาด 1 แรงนะครับท่อออก 1 นิ้วครึ่งนะครับผมก็วันนี้นะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับติดตั้งเบรกเกอร์แล้วก็กันฟ้านะครับ เบรกเกอร์แล้วก็ surge กันฟ้าเรียบร้อยนะผมก็มาดูกันนะผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเสร็จแล้วครับเชิญดูคลิปได้เลยครับ
ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมด้านซ้ายมือนะครับผมด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับผมจะเป็นเบรกเกอร์นะครับ DC นะครับเบรกเกอร์ DC นะครับตรงนี้นะครับที่เป็นสีส้มนี่ครับเป็น surge นะครับกันฟ้านะครับผมกันฟ้าลงเนาะก็ติดไว้นะครับเผื่อนะครับฟ้าไม่ได้ผ่าแผงโดยตรงนะครับอาจจะผ่าใกล้ๆเคียงนะครับแล้วก็อาจจะ ดึงกระแสมานะครับผมแล้วก็ลงมาแล้วก็อาจจะแรงเกินไปนะครับแล้วทำให้ กล่องนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับกล่อง control ของเรานะครับผม เสียหายได้นะครับผมก็ตอนนี้นะครับ อาจจะเป็น แดดเนาะโอ้นะครับก้อนเมฆบังแดดนะผมน้ำไม่ไหลนะผม ก็อยู่ที่97โวลต์นะครับผม97โวลต์นะครับตัวนี้ผมเปิดอยู่นะครับผมเปิดอยู่นะครับเบรกเกอร์ DC นะครับแล้วก็ตัวกันฟ้านะครับ surge กันฟ้านะครับต่อเรียบร้อยนะครับผม สายจากแผงนะเป็นบวกกับลบนะบวกกับลบก็เป็นสีดำกับสีแดงนะครับผมสีดำก็จะเป็นลบนะครับสีแดงก็จะเป็นบวกนะครับต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับบวกเข้าบวกนะครับลบเข้าลบนะครับแล้วก็ออกมานะครับ บวกนะครับบวกเข้าบวกของ surge นะครับ ลบเข้าลบของ surge นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกจาก surge มานะครับผมก็จะเข้าตู้ control นะครับตัวกล่อง control เลยนะครับผมออกจาก surge มานะครับเข้ากล่อง control นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะตัวนี้นะครับตัวสายสีแดงเนาะผมต่อตัวนี้แล้วผมออกมานะครับออกมานี่วนมาข้างล่างนี้นะครับวนมานี่นะครับโอ้ไม่ใช่ วนมาข้างล่างนี้ออกมานี่เข้านี้เลยนะครับ เข้านี้เลยและสายจากแผงนะครับสายจากแผงมาขึ้นตรงนี้นะขึ้นมานี่มานี่นี่นะครับวนเข้าข้างล่างนี้ออกข้างบนนี้เข้าตรง surge นะผมเข้าตรง surge ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับเข้าตรง surge นะครับ แล้วก็ออกจาก surge นะครับออกจาก surge นะครับเข้านี่นะครับ เข้ากล่องนะครับสายลบเหมือนกันครับสายลบก็เข้าตรงนี้เนาะ เข้านี้ก็มานี่นะครับ ไม่ใช่เข้านี้นะครับมานี่นะครับนี่สายนี่นะครับสายมาจากแผงนะครับมานี่ แล้วก็เข้านี้นะฮะออกนี่เข้านี้นะครับ แล้วก็ออกจากนี่ วนขึ้นข้างบนนะครับปึ๊บมานี่ เข้ากล่องนี้นะครับ วนขึ้นข้างบนนะครับผมวนมานี่นะครับผมวนมานี่นะครับแล้วก็มาเข้าฝั่งนี้นะครับ อาจจะดูละเกะละกะหน่อยนะครับผมแต่ว่าระบบผมได้ต่อถูกต้องแล้วครับผมแล้วก็ ใช้งานได้แล้วครับผมสายดินนะครับ ก็ต่อจากข้างล่างนี้นะครับผมสายดินเนี่ยสีดำๆเนี่ยสายดินนะครับผม ลงมานี่นะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างนี่ลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปที่แท่ง ground นะผมนี่ตัวนี้เป็นแท่ง ground นะครับปักตีลงไปยังไม่ได้เทปูนกลบนะผม ก็โดยรวมประมาณนี้นะผม แดดยังไม่มาครับแดดยังไม่มาตอนนี้ 96 โวลต์นะครับ 96 โวลต์นะครับ 97 นะครับผม นะครับ เมฆกำลังบังอยู่ครับน้ำเลยไม่ไหลนะครับผมเปิดขึ้นแท้งไว้นะครับผม นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับว่า ตู้ control นะครับตู้ control ปั๊ม โซลาร์เซลล์เนาะปั๊มโซลาร์เซลล์ submerse นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับหลักๆเลยตัวนี้ผมซื้อมา ตัวบังแดดบังฝนเนาะซื้อมา 490มั้งน่าจะ 490 นะครับผม นี่ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กสังกะสีนะครับ เบเกอร์ตัวนี้น่าจะ200กว่าบาทแต่ตัวนี้แพงนะครับ surge ตัวนี้800หรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้มากับปั๊มนะครับผมตัวนี้มากับปั๊มนะครับ ก็อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับนี่นะครับ ก็ได้ต่อใช้เรียบร้อยนะครับใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ